เรื่องนี้เป็นของคุณบอส เกิดขึ้นเมื่อหลายปีก่อน ในอาคารเรียนเก่าของคณะศิลปกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง ในจังหวัดนครราชสีมา อาคารหลังนั้นมีห้องซ้อมดนตรีไทยอยู่ชั้นบนสุด และเหตุการณ์ที่คุณบอสพบเจอ เป็นสิ่งที่เขาไม่อาจลืมได้จนทุกวันนี้ เสียงที่ไม่ควรมี เงาที่ไม่ควรปรากฏ และเทปบันทึกเสียงสุดท้าย ก่อนจะเข้าสู่เรื่องเต็ม อย่าลืมกดติดตามช่องคืนสยอง เพราะทุกความกลัว เราจะเล่าให้คุณฟัง
บอส เรียนเอกดนตรีไทยที่คณะศิลปกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในโคราช ตอนนั้นเขาอยู่ปีสอง มักจะมาซ้อมระนาดตอนเย็นๆคนเดียว มีห้องซ้อมห้องหนึ่ง อยู่ชั้นบนสุดของอาคารเก่า มีป้ายเขียนว่า ห้องซ้อมห้า ซึ่งไม่มีใครค่อยใช้ เพราะไฟในห้องสลัว และเสียงสะท้อนแปลกๆ แต่บอสกลับชอบความเงียบแบบนั้น เขาจะนำเครื่องอัดเสียงมาด้วยทุกครั้ง เพื่ออัดเสียงซ้อมไว้ฟังตอนกลับบ้าน เย็นวันหนึ่ง เขาอัดเสียงตามปกติ แต่ระหว่างที่เล่น เขาได้ยินเสียงฉิ่งแทรกขึ้นมาเบาๆ ทั้งที่เขาไม่ได้วางฉิ่งไว้ในห้องเลย คืนนั้น บอสกลับไปฟังเทปที่อัดไว้ พอถึงช่วงท้ายของการเล่นระนาด มีเสียงฉิ่งดังชัดเจน เป็นจังหวะที่ตรงกับเพลง ราวกับมีใครมาร่วมบรรเลงด้วย และที่น่าขนลุกคือ เสียงนั้นไม่ได้มาจากจุดที่บอสเล่น มันมาจากอีกมุมของห้อง เขาลองเปิดเทปบนซ้ำ และครั้งที่สามที่ฟัง มีเสียงผู้หญิงหัวเราะเบาๆ แทรกท้ายเทป บอสยังไม่กล้าบอกใคร แต่วันรุ่งขึ้น เขากลับไปที่ห้องเดิม ห้องว่าง ไม่มีใคร อุปกรณ์ทุกอย่างอยู่ครบ เขาเริ่มซ้อมใหม่ และคราวนี้ตั้งใจเปิดเทปบันทึกตลอดเวลา แต่ระหว่างที่เล่น มีเสียงคนเดินอยู่หลังม่านผ้าไทยที่กั้นมุมห้อง บอสหยุดเล่น แล้วถามว่า มีใครอยู่ไหม ไม่มีคำตอบ เงียบกริบ บอสเปิดม่านดู ไม่มีใคร แต่เมื่อเขาหันหลังจะเดินออก ในกระจกมุมห้อง เขาเห็น ผู้หญิงชุดไทย ยืนอยู่ด้านหลังเขา นิ่ง พอหันกลับไป ไม่มีใคร เสียงในเทปครั้งนั้น ไม่มีอะไรผิดปกติ แต่เมื่อกลับบ้าน แม่ของบอสกลับบอกว่า เมื่อคืนทำไมลูกซ้อมกับใครล่ะ แม่ได้ยินเสียงผู้หญิงร้องคลอตามด้วย บอสนิ่งไป แล้วตัดสินใจว่าจะไม่กลับไปที่ห้องนั้นอีก หลังจากเหตุการณ์ครั้งนั้น บอสเลือกที่จะไม่กลับไปที่ห้องซ้อมอีกเลย แม้แต่ตอนที่ต้องไปส่งรายงาน หรือจัดงานของชมรม เขาก็เลี่ยงไม่เดินผ่านอาคารนั้นอีก แต่ความรู้สึกบางอย่าง มันกลับติดอยู่ในหัวใจ เหมือนยังมีบางอย่าง ยังไม่จบ จนกระทั่งวันหนึ่ง เพื่อนในชมรมคนหนึ่ง ชื่อโต้ง ทักมาหาบอสกลางดึก โต้งบอกว่าเขาเพิ่งได้เทปเก่ามาจากห้องเก็บของใต้เวที เป็นเทปคาสเซ็ตเก่าๆ ไม่มีชื่อกำกับ แปะไว้แค่กระดาษเขียนว่า บันทึกสุดท้าย ห้องซ้อมสาม บอสอึ้งไป เพราะห้องซ้อมสาม คือห้องเดียวกับที่เขาเจอเรื่องราวทั้งหมดนั้น โต้งเล่าว่า เทปนั้นถูกเก็บไว้ในกล่องเหล็ก ล็อกกุญแจไว้ ต้องใช้ไขควงแงะออก ในกล่องไม่มีอะไรเลย มีแค่เทปกับกระดาษแผ่นหนึ่ง เขียนไว้ว่า
ฟังให้จบ แล้วอย่าพูดถึงมันอีก โต้งส่งไฟล์เสียงที่เขาอัดจากเทปมาให้บอส และนั่นคือจุดเริ่มต้นของสิ่งที่ไม่ควรถูกเปิดอีกเลย ทันทีที่บอสเปิดไฟล์เสียงจากเทปนั้น เขาคิดว่ามันคงเป็นแค่เสียงซ้อมดนตรีเก่าๆ หรือบทสนทนาธรรมดาของรุ่นพี่ในอดีต แต่ไม่ใช่เลย เสียงแรกที่ได้ยินคือเสียงหายใจแผ่วๆ เหมือนคนที่กำลังอัดเสียงอยู่ กำลังแอบอยู่ หรือซ่อนตัว แล้วตามมาด้วยเสียงของรองเท้าผ้าใบลากไปบนพื้นไม้ เสียงบอกเวลาในเทป บอกไว้ชัด ตีสามกว่าในห้องซ้อมสาม ต่อมาได้ยินเสียงใครบางคน พึมพำอะไรเบาๆ เป็นจังหวะเหมือนท่องบทสวด แต่ฟังไม่ได้ศัพท์ แล้วอยู่ดีๆ ก็มีเสียงกระแทกของอะไรบางอย่าง เหมือนเก้าอี้ล้ม ตามด้วยเสียงกรีดร้องแหลมสูง ดังมาจากไกลๆ บอสฟังจนขนลุก แม้เสียงจะไม่ชัด แต่มันมีความจริงจนเขารู้สึกเหมือนอยู่ในห้องนั้นจริงๆ หลังจากเสียงเงียบไปพักหนึ่ง มีเสียงผู้หญิงคนหนึ่งพูดแผ่วเบา เขาไม่ยอมไป เขายังอยู่ในนี้ บอสรีบปิดไฟทันที หัวใจเต้นแรง มือสั่นจนโทรศัพท์เกือบหลุดจากมือ เขาพยายามโทรหาโต้ง แต่โต้งไม่รับสาย จนรุ่งเช้า โต้งโทรกลับมา เสียงสั่นเครือ พูดแค่ประโยคเดียว เมื่อคืน กูฝันว่าอยู่ในห้องนั้น แล้ว แล้วเสียงในฝันมันเหมือนในเทปเป๊ะเลย บอสกับโต้ง นัดกันมาที่ห้องซ้อมดนตรีอีกครั้ง คราวนี้พวกเขาไม่ได้มาคนเดียว มีรุ่นพี่ชื่อพี่นัทที่เคยอยู่ชมรมดนตรีช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มาด้วย คนเดียวกันที่ฝากเทปไว้ในกล่อง ทันทีที่พี่นัทได้ยินเรื่องราวในเทป เขานิ่งไปพักใหญ่ แล้วพูดด้วยสีหน้าจริงจังว่า พวกมึง อย่าฟังเทปนี้จบเด็ดขาด เพราะเสียงในนั้นไม่ใช่เสียงของคน บรรยากาศในห้องซ้อมแน่นนิ่ง พี่นัทเล่าให้ฟังว่า สมัยเขาอยู่ชมรม เคยมีน้องปีหนึ่งคนหนึ่ง ชื่อบีม เป็นเด็กขี้อาย รักการร้องเพลง วันหนึ่งบีมหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย ไม่มีใครเจอ แต่ก่อนหายไป บีมมักมาซ้อมดนตรีตอนกลางคืนเพียงลำพัง และมีคนบอกว่า เห็นบีมคุยกับใครบางคนในห้องซ้อม ทั้งที่อยู่คนเดียว หลังจากนั้นห้องซ้อมหมายเลขสามก็ถูกปิดไม่ให้ใช้งาน แต่บางคืนจะมีคนได้ยินเสียงบีมร้องเพลงอยู่ในนั้น ทั้งที่ประตูล็อก เสียงในเทปก็คือเสียงบีม พี่นัทบอกว่าเขาเก็บเทปนี้ไว้เพื่อเตือนตัวเองว่าอยากกลับไปฟังเสียงนั้นอีก บอส ถ้ามึงได้ยินเสียงในเทปนั้นเรียกชื่อมึงเมื่อไหร่ แปลว่าเขารู้แล้วว่า มึงเป็นใคร บอสนิ่งเงียบ ขนลุกซู่ หัวใจเต้นแรงเหมือนจะหลุดจากอก คืนนี้ เขากลับไปเปิดฟังเทปบันทึกเสียงสุดท้ายอีกครั้ง เสียงในเทป พูดชื่อเขาชัดถ้อยชัดคำ บอส ได้ยินไหม
เทปที่เขาฟังพูดชื่อเขาออกมาชัดเจน บอส ได้ยินไหม เสียงนั้นไม่ใช่เสียงผู้หญิงอีกต่อไป แต่มันกลายเป็นเสียงผู้ชายที่แหบพร่า เหมือนคนอยู่ในความมืดลึก โต้งโทรมา เสียงสั่น มึงได้ยินเทปพูดชื่อมึงใช่ไหม บอส อึ้งเขายังไม่ได้เล่าให้ใครฟัง โต้งเล่าให้ฟังว่า เมื่อคืนก่อนเขาฝันเห็นคนคนหนึ่ง ยืนดูตรงประตูห้องซ้อมหมายเลขสาม ทั้งที่ไม่เคยบอกใครว่า เปิดเทปฟังที่นั่น ในฝัน คนนั้นค่อยๆหันหน้ามา เป็นใบหน้าขาวซีด เหมือนไม่มีเลือดในร่าง แล้วพูดว่า พวกแกเอาเสียงของฉันไปฟังทำไม โต้งตื่นขึ้นมา เหงื่อท่วมตัว เหมือนฝันนั้นเกิดขึ้นจริง บอสเริ่มรู้แล้วว่า สิ่งที่อยู่ในเทปอาจจะไม่ใช่แค่เสียง แต่มันคือบางอย่างที่ยังผูกติดกับห้องซ้อมนั้นอยู่ เช้าวันถัดมา บอสและโต้งตัดสินใจจะเอาเทปไปเผาทิ้ง แต่พอไปถึงตึกชมรม ห้องเก็บของกลับถูกล็อก แล้วที่น่ากลัวที่สุด เทปหายไปจากกล่อง พวกเขาตามหากันทั่วตึก จนถึงหน้าห้องซ้อมหมายเลขสาม ไฟในห้องเปิดอยู่ ทั้งที่ประตูล็อกด้วยกุญแจสนิมเขรอะ แล้วในเงาสะท้อนกระจก เหมือนมีคนยืนอยู่หลังมู่ลี่ โต้งพูดว่า กูว่าเราควรเล่าเรื่องทั้งหมดให้คนอื่นฟังนะ ถ้ามันไม่จบ อย่างน้อยก็อย่าให้มีใครเจอเหมือนเรา หลังจากวันนั้น บอสกับโต้งไม่กล้าเข้าไปใกล้ตึกชมรมอีก แต่คำถามยังคงคาใจ ใครกันแน่ที่อยู่ในเทปนั้น มีอยู่วันหนึ่ง รุ่นพี่ที่เคยอยู่ชมรมดนตรีกลับมาเยี่ยมมหาวิทยาลัย บอสถามรุ่นพี่คนนั้นว่า พี่ เมื่อก่อนมีใครในชมรม เคยอัดเสียงเล่นๆไว้ไหม รุ่นพี่นิ่งไป ก่อนจะพูดว่า มีนะ ตอนนั้นมีผู้ชายคนหนึ่ง เคยชอบอัดเสียงตัวเองซ้อมดนตรีไว้ทุกคืน เขาเป็นคนชอบอยู่ดึก แล้วเขาก็หายไป บอสงง หายไป หายไปไหนครับ เขาตาย รุ่นพี่พูดเสียงเบา คืนนั้น เขาอยู่คนเดียวในห้องซ้อมหมายเลขสาม แล้วก็ไม่กลับบ้านอีก ตอนเช้าเจอ หมดลมหายใจ ที่เครื่องเล่นเทปยังเปิดค้างอยู่ โต้งฟังแล้ว ถึงกับพูดไม่ออก บอสหน้าซีด พวกเขากำลังฟังเสียงของคนที่ตายไปแล้วจริงๆ ไม่ใช่แค่เสียงดนตรี แต่เป็นเสียงของวิญญาณที่ยังไม่ไปไหน และที่น่ากลัวกว่านั้น วันหนึ่ง โต้งได้เทปอีกม้วนหนึ่ง วางอยู่บนโต๊ะทำงานในห้องเขาเอง ไม่มีใครรู้ว่าใครเอามา และบนเทปนั้นเขียนว่า บันทึกเสียงสุดท้ายของฉัน เรื่องนี้ของคุณบอส เป็นประสบการณ์ที่เขายืนยันว่าเกิดขึ้นจริง เสียงในเทปนั้น ไม่มีใครสามารถอธิบายได้ จนวันนี้ ตึกชมรมยังคงมีคนเล่าว่า เคยได้ยินเสียงดนตรีแว่วๆตอนกลางคืน แม้ไม่มีใครอยู่ในห้อง เสียงที่เคยบรรเลง ยังวนเวียนอยู่ในห้องซ้อมเก่าหมายเลขสาม และอาจจะไม่ใช่ เทปสุดท้าย